Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going back to
สวัสดีค่ะ RADA ค่ะลภัสรดาพงศรีค่ะ ส่วนสูง 170 น้ำหนัก 50 ค่ะ สัดส่วน 34 25 36 ค่ะ แบบเนี้ยชอบไหม <laughs> เป็นคนขี้เล่น เป็นคนแบบชอบแกล้งชอบอำชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขี้เหงาไม่ชอบอยู่คนเดียวค่ะ แล้วเราชอบทำกิจกรรมแบบดำน้ำ ชอบ free dive แล้วก็หัด dive กอล์ฟอยู่ค่ะ
Outdoor
ใช่ชอบทำกิจกรรมอ่ะเป็นแบบเป็นเด็กกิจกรรมไม่ชอบอยู่เฉยๆเลี้ยงหมาด้วยเลี้ยงแมวด้วยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
น้องหมาชื่อแพะค่ะ เพราะว่ามันเกิดมาแล้วมันหน้าเหมือนแพะ <laughs> แล้วก็แมวชื่อขนุนค่ะ เก็บมาจากข้างถนน ต้องบอกว่า RADA เนี่ย ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย เคยมีแฟนเป็นทอมด้วย แล้วก็ผู้ชายด้วยสลับกันไปสลับกันมาอยู่แบบนี้ เปิดโอกาสได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ขอแค่เป็นคนอบอุ่น รักเราจริงก็พอ อาจจะไม่ต้องหุ่นดีมากก็ได้แต่ห้ามผอมเนี่ยไม่ต้องหล่อเวอร์แค่ดูดีก็พอดูดีในแบบของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ดูดีก็พอ
แล้วเรามองว่ามันก็เป็นงานอย่างหนึ่งอะค่ะที่นางแบบที่ถ่ายเซ็กซี่อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาต้องแบบเป็นคนที่แรงหรือว่าแต่งตัวเซ็กซี่ตลอดเวลาคือมันก็แค่งานเบื้องหลังเขาอาจจะแบบติ๊งตองบ้าๆบอๆเหมือน RADA ก็ได้ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองตอนที่ถ่ายแบบกับ
ไม่เป็นไรครับ
Forbidden Fruit ค่ะ ชอบปากตัวเองค่ะ
เพราะอะไรครับ
มีหลายคนชมว่าปากสวยน่าจุ๊บ ก็ฝาก Forbidden Fruit ไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม RADA ด้วยนะคะ จะเป็นการถ่ายแบบเซ็กซี่ในรูปแบบที่ไม่เคยถ่ายที่ไหนมาก่อนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ